ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะมาดูวิธีการเปลี่ยนยอด พุทรานะครับอันนี้เป็นต้นที่เปลี่ยนเมื่อปีที่แล้วนะครับ ต้นตอเป็นพันธุ์ พื้นบ้านนะฮะ ส่วนที่เอามาเสียบมันก็จะเป็นยอดพันธุ์ดีนะฮะเป็นพุทรา ไต้หวันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อุปกรณ์ที่มีนะฮะก็จะมี กรรไกรตัดกิ่งนะฮะยอดพันธุ์ดี เทป พลาสติกนะฮะแล้วก็ มีคัตเตอร์นะฮะมีแค่นี้นะครับ อ่ะต่อไปเรามาดูกันนะฮะ อย่างต้นนี้ใช่ไหมต้นนี้จะเป็นต้นป่านะครับ ต้นป่าต้นพันธุ์พื้นเมืองพุทราเปรี้ยวที่เรากินกันเนี่ยนะครับ ต้นนี้ ในนี้จะมี ยอด ให้เลือกให้เลือกเสียบนะฮะสามยอดนะฮะ นี่เราก็จะ เลือกมาแค่หนึ่งยอดต้นนี้นะ ตัดแต่งกิ่งที่อยู่บริเวณรอบๆบริเวณที่เราจะเสียบออกนะฮะวันนี้เราจะทำการเสียบข้างนะฮะ เสียบข้าง เลาะน้ำออกนะฮะ เผลอไปจับ ได้เลือดเลยนะครับ ได้แล้วก็ มีคัตเตอร์นะฮะทำแผล ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ บากลงไป ไปอย่างเร็วเลยนะฮะ อันนี้เป็นยอด กิ่งพันธุ์ดี ที่เราเตรียมไว้นะฮะ ก็จะตัดให้ มีประมาณสัก อ่าขนาดของของกิ่งนะ ไม่แก่ไม่อ่อนจนเกินไปนะครับ ประมาณสัก สามตา สามตาสี่ตานะครับ ดูตามความเหมาะสม นี่แหละ นี่เราก็จะใช้ เฉือนนะ นี่ค่อนข้างแข็ง <laughs> พอสมควรนะครับ และแต่ถนัดนะครับบางท่านก็อาจจะ ใช้วิธี ดึงเข้ามาหาตัวนะฮะอยู่ที่ความถนัดของแต่ละท่านนะฮะ นี่ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ก็ทำการ เสียบ ทาบลงไป <laughs> แต่ตรงนี้ก็อาจจะอันนี้นิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ จากนั้นนะฮะ เทป กะความยาวพอประมาณนะ เทปตัวนี้มีความพิเศษนิดนึงฮะ สามารถฉีกมาได้เป็นสอง สองอัน ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามัน นี่ไปก็แล้วก็ตัดนะครับ นี่นะครับ พุทรามติดไม่ไม่ยากนะครับ ที่เสียบไปส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่ สักครู่นะฮะแผ่ยาวไปนิดนึง <laughs> อันนี้นะฮะมันพันจาก ราก ขึ้นไปข้างบนนะครับ นี้เทปพลาสติกเนี่ยมันอาจจะเล็กไปนิดนึงนะบางท่านก็อาจจะใช้ เทปที่ โตกว่านี้นะครับ มีที่มีขนาดใหญ่กว่านี้นะฮะ เนี่ยนะครับ เราน้ำออกให้หมด อันนี้ พันให้มิดเลยนะฮะ มิดจนถึง ด้านบนสุด นิดหน่อย ถ้าไม่พอนะฮะไม่พอก็เอามาต่อ เนี่ยนะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะฮะทิ้งไว้แบบนี้ ประมาณสัก สองสัปดาห์นะฮะเราก็จะมาสังเกตดูว่าเออ แผลอะไรมันเชื่อมดีหรือยังตุ่มตานี่มันก็ ติดดีหรือยังนะก็แงะนะกรีด ตรงบริเวณตานะเขาก็ จะมีแทง ตาออกมา นี่ตอนนี้เรายังเหลือกิ่งนี้ไว้ไว้ให้ร่มเงากับกับกิ่งที่เราเสียบนี่อยู่นะถ้าเกิดว่ามันติดแล้วเราก็ตัดทิ้งนะฮะก็จะเหลือต้นนี้เหมือนกับต้นที่ผม พาไปดูครั้งแรกนะครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับ